นี่คือ Ferrari 173M Ferrari 1,000 แรงม้าตัวใหม่ที่มาแทนที่ SF90 ซึ่งรถที่ใช้รหัส 173M นี้เป็นรถยนต์รุ่นใหม่ที่คาดว่าจะเป็นตัวแทนของ SF90 Stradale โดยชื่อรหัส F173M นั้นมาจาก F173 ที่เป็นรหัสของรุ่น SF90 ส่วนตัว M นั้นย่อมาจาก Modificata ซึ่งเป็นคำที่ Ferrari ใช้เรียกการปรับปรุงครั้งใหญ่ของรถรุ่นเดิม ไม่ใช่รถที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยชื่ออย่างเป็นทางการนั้นยังไม่มีการประกาศแต่อย่างใด แต่คาดว่าจะไม่ใช้ชื่อ SF90 แล้ว แต่เปลี่ยนไปใช้ชื่อใหม่แทน เพื่อแสดงถึงการก้าวข้ามรุ่นเดิม ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวช่วงปลายปี 2025 หรือต้นปี 2026 นี้ ในส่วนของดีไซน์ภายนอกนั้นถึงแม้ว่าจะมีการพรางตัวรถทดสอบ แต่จะสังเกตได้ว่ามีการออกแบบกันชนหน้าใหม่ พร้อมช่องรับอากาศที่ใหญ่ขึ้น และสปอยเลอร์หน้าแบบใหม่ ส่วนด้านท้ายจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไฟท้าย โดยคาดว่าอาจจะใช้ไฟท้ายแบบ LED light bar เส้นเดียว ทางด้านภายในนั้นแม้จะยังไม่มีภาพให้เห็น แต่คาดการณ์ว่าจะมีการอัปเดตแผงหน้าปัดดิจิตอลและพวงมาลัยใหม่ รวมถึงมีการปรับปรุงระบบ infotainment ให้มีความทันสมัยมากขึ้น ในส่วนของขุมพลังนั้นจะยังคงใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid เหมือนกับ SF90 Stradale โดยจะเป็นเครื่องยนต์ V8 4.0 ลิตร Twin Turbo และมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว ซึ่งคาดว่าจะมีการปรับปรุงให้มีกำลังรวมมากกว่า 1,000 แรงม้า เพื่อแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Lamborghini Revuelto โดยคาดว่าแรงบิดจะมากกว่า 800 นิวตันเมตร และคาดว่าจะสามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ดีกว่า SF90 Stradale ที่ทำได้ที่ 2.5 วินาที รวมถึงมีข่าวลือว่าจะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ทำให้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่ารุ่นเดิม โดยรวม Ferrari F173M นั้นคือรถที่พัฒนาต่อยอดมาจาก SF90 Stradale โดยไม่ใช่ minor change ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งรูปลักษณ์และขุมพลัง เพื่อกลับมาทวงบัลลังก์ไฮเปอร์คาร์ Plug-in Hybrid ที่ทรงพลังที่สุดในตลาดครับ